สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูปลานิลลุยสวนนะคะ วันนี้เราจะมาทำในส่วนของน้ำยำนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมและวิธีการทำเลยค่ะ วันนี้เราจะมาทำในส่วนของน้ำยำนะคะ ของปลาลุยสวนนะคะใช้ได้กับทั้งปลานิลปลาช่อนปลาทับทิมหรือว่าจะเป็นปลาชนิดอื่นๆก็ได้นะคะส่วนผสมของเราวันนี้นะคะก็จะมีหอมแดงหั่นเต๋านะคะ4ช้อนโต๊ะกระเทียมหั่นเต๋า3ช้อนโต๊ะตะไคร้ซอย4ช้อนโต๊ะขิงซอย3ช้อนโต๊ะผักชีใบเลื่อยซอย2ช้อนโต๊ะพริกแดงซอย2ช้อนโต๊ะใบสะระแหน่ตามชอบพริกแห้งทอดตามชอบเม็ดมะม่วงทอด4ช้อนโต๊ะมะนาวหั่นเต๋า2ช้อนโต๊ะน้ำปลา5ช้อนโต๊ะน้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะ น้ำตาลมะพร้าว3ช้อนโต๊ะน้ำพริกเผา2ช้อนโต๊ะมะม่วงนะคะความเปรี้ยวใส่ได้ตามชอบนะคะมะม่วงเราจะใช้สำหรับรองพื้นปลานะคะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยก็คือปลาทอดนะคะวันนี้เราใช้เป็นปลานิลนะคะก่อนจะไปชมคลิปนะคะก็ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำในขั้นตอนแรกกันเลยค่ะอันดับแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ น้ำมะนาวค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็คนให้น้ำตาลมะพร้าวละลายนะคะ ค่ะพอน้ำตาลละลายแล้วนะคะต่อไปเราก็จะใส่น้ำพริกเผาลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันตามเดิมนะคะ ค่ะเมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะต่อไปก็ชิมรสชาติตามชอบได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะใส่หอมแดงหั่นเต๋าลงไปค่ะ ตะไคร้ซอยนะคะ กระเทียมหั่นเต๋าค่ะ ขิงซอยนะคะ มะนาวหั่นเต๋าค่ะ พริกแดงซอย แล้วก็ผักชีใบเลื่อยนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ น้ำยำของเราข้นมากๆเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใส่เม็ดมะม่วงทอดลงไปค่ะ ตามด้วยพริกแห้งทอดนะคะ แล้วก็ใบสะระแหน่ค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ก็เตรียมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ สำหรับการจัดเสิร์ฟนะคะ เราก็ จะมีปลาทอดนะคะ จากนั้นนะคะก็ ใส่มะม่วงลงไปนะคะ จากนั้นนะคะก็ราดด้วยน้ำยำที่เรา ปรุงไว้เมื่อสักครู่นะคะ ต่อไปก็จัดตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ค่ะ จากนั้นก็โรยหน้าด้วยพริกแห้งทอดอีกรอบนะคะ ตามด้วยเม็ดมะม่วงทอดค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูปลานิลลุยสวนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอตัวไว้แค่นี้นะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ